NAV 10 บาท ถูกจริงหรอ เรื่องจริงหรือว่าคิดไปเอง ถ้าอยากรู้ต้องตามไปดู สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Beauty Investor อยู่กับนิคกี้เช่นเคยนะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นรายการนะคะว่า NAV 10 บาท ถูกจริงหรอ เรื่องจริงหรือว่าคิดไปเองนะคะ นักลงทุนหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่า หน้าใหม่ หรือแม้กระทั่งคนขายกองทุนเองนะคะ ต่างก็เชื่อว่า NAV ที่ราคา 10 บาทนั้นน่ะคือราคาถูก เรานะคะในฐานะนักลงทุนก็เลยมาถูกชักจูงให้ซื้อกองทุนในราคา IPO หรือตอนที่กองทุนนั้นๆเนี่ยราคาย่อลงมาใกล้เคียงกับ 10 บาทกันอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ความจริงจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวนิกกี้จะพาไปหาคำตอบกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องไปหากองทุนก่อนค่ะว่ามีกองทุนไหนลงทุนเหมือนกันบ้าง โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาทั้งหมด 3 กองทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นคือ Asset Plus SCB แล้วก็ Tisco ค่ะ ราคา NAV ปัจจุบันนะคะของ Asset Plus เนี่ยอยู่ราคาที่ 45 บาท ส่วน SCB นะคะอยู่ที่ราคา 24 บาทค่ะ แล้วก็ Tisco เนี่ยอยู่ 38 บาทนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็คงจะงงกันใช่ไหมคะว่า เอ๊ะไม่เห็นมีกองทุนไหนหน้าราคา 10 บาทเลยนะคะ งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวนิกกี้จะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปนะคะ ที่ปี 2012 กันค่ะ อุ๊ย มาถึงกันแล้วเหรอคะทุกคน งั้นเรามาต่อเรื่องกองทุนของเรากันดีกว่านะคะ ตอนนั้นเนี่ย SCB US Equity เนี่ยเพิ่งจะ IPO เสร็จหมาดๆทุกคน ราคา NAV อยู่ที่ 10 บาท ส่วน Asset Plus กับ Tisco โอ้เขา IPO กันเสร็จกันไปตั้งนานแล้วค่ะ ไม่ต้องพูดถึง ราคาตอนนั้นอยู่ที่ 15-12 บาทค่ะ โอ้ เห็นแบบนี้แล้วซื้อ SCB สิคะทุกคน รออะไร ราคา 10 บาท ถูกสุด งั้นเราจับทั้ง 3 กองมาวิ่งแข่งพร้อมกันเลยดีกว่า อ้าว ทำไมกองทุนของเราถึงวิ่งช้าสุดน่ะ อ๋อ เพื่อนๆลองดูดีๆนะคะ ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันคนละที่กัน งั้นเราเอามาทำที่ศูนย์นะ แล้วทำเป็นเปอร์เซ็นต์ จะได้เริ่มต้นที่เดียวกันค่ะ อ้าว มันก็ใกล้เคียงกันนี่ งั้น NAV 10 บาท ไม่ได้หมายความว่าถูกงั้นหรอ คำตอบก็คือใช่แล้วค่ะ เพื่อนๆจำกราฟแรกที่นิกกี้โชว์ให้ดูได้ไหมคะ กองทุนที่เราเลือกเนี่ยก็คือ SCB US Equity ตอนนั้น NAV อยู่ที่ 10 บาท ใช้เวลายาวนานถึง 8-9 ปีนะคะ กว่าจะวิ่งมาที่ 24 บาท ในขณะที่อีก 2 กองเนี่ยเขาวิ่งไปประมาณ 40 บาทแล้วค่ะ ถ้าเราเอามาเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์การเติบโต โดยเอาราคาปัจจุบันหารด้วยราคาเริ่มต้นลบ1แล้วก็ไปคูณ 100 แค่นี้เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์การเติบโตออกมาแล้วค่ะ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ เอ้า มันเท่าๆกันนี่ หลายๆคนคงคิดนะคะว่าทำไมมันถึงเท่ากันน่ะ มันต้องไม่เท่ากันสิ เดี๋ยวนิกกี้เฉลยให้ฟังนะคะ งั้นเราต้องย้อนกลับไปเปิด Fund Fact Sheet กันก่อนนะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะว่าทั้ง 3 กองลงทุนกองแม่กองเดียวกัน กองแม่ก็คือ SPDR S&P 500 ETF นะคะงั้นก็แสดงว่าไม่ว่าคุณจะซื้อ NAV ที่ราคาเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วบลจ.แต่ละเจ้าก็เอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนกองแม่กองเดียวกัน ราคาเท่ากันอยู่ดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะย้อนเวลาเห็นนิกกี้เด็กลงใช่ไหมคะ ล้อเล่นค่ะทุกคน เอาละค่ะ ตัดภาพมาที่ปัจจุบันบ้างดีกว่านะคะ เพื่อนๆก็พอจะทราบแล้วเนาะว่ากองทุนแม่เนี่ยคือกองเดียวกันนะคะ ก็คือ SPDR S&P 500 ETF นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเปิด Fund Fact Sheet พร้อมๆกันนะคะ โอ้โห กองแม่ราคาตั้ง 400 กว่าเหรียญ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีความสำคัญเลยว่าคุณจะซื้อราคา NAV ที่เท่าไหร่ 10 บาท 20 บาท หรือว่า 30 บาทนะคะ ตราบใดที่เป้าหมายของกองทุนแม่เนี่ยเหมือนกัน หรือว่ากองทุนนั้นๆเนี่ยมีนโยบายการลงทุนคล้ายกันค่ะ ดังนั้นนะคะนิกกี้มีเคล็ดลับ 3 ข้อมาฝากเพื่อนๆในการซื้อกองทุนในวันนี้ค่ะ ข้อแรก มุมมองของกองทุนที่คุณจะไปซื้อ เช่น ถ้าคุณสนใจในเรื่องของกองทุนหุ้นอเมริกา คุณก็ต้องไปดูแนวโน้มของเศรษฐกิจเขา หรือว่าแนวโน้มของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะ หรือถ้าเกิดคุณสนใจในกองทุนหุ้นจีน คุณก็ต้องไปดูในเรื่องของตลาดหุ้นของจีนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง รวมถึงแนวโน้มโครงสร้างเศรษฐกิจของเขาค่ะ ว่ามีทิศทางมันแบบไหน ข้อที่ 2 ในเรื่องของความผันผวนนะคะ แล้วก็ผลตอบแทน เพื่อนๆสามารถหาดูได้จาก Fund Fact Sheet ของบลจ.เลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ในเรื่องของค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมในที่นี้เนี่ยหมายถึงในเรื่องของค่าธรรมเนียมการซื้อ ค่าธรรมเนียมตอนขาย แล้วก็การบริหารจัดการกองทุนค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากด Subscribe เป็นกำลังใจให้นิกกี้และก็ทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย